ไอเดียแต่งห้องคลิปนี้ผมจะพาไปดูไอเดียการแต่งคอนโดที่เล็กๆนะครับให้ดูน่าอยู่ในราคา สามหมื่น กว่าบาท ซึ่งผมก็ไปดูที่อิเกียบางนามานะครับและต้องบอกว่าไม่ได้รับค่าโฆษณาใดๆนะครับผมทำจากความสนใจของผมเอง ติดตามภารกิจใหม่ในรายการบ้านป้ายแดง จากการหาไอเดียออกแบบบ้านหลังใหญ่มาเป็นการหาไอเดียออกแบบห้องเล็กๆให้กลายเป็นที่อยู่อาศัยในรายการบ้านป้ายแดงชุดไอเดียแต่งห้อง ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่อิเกียบางนานะครับ แล้วก็มาหาไอเดียแต่งห้องกัน ก่อนอื่นผมเอา list เฟอร์นิเจอร์หลักๆและราคามาให้ดูก่อนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในห้องกันต่อเลยนะครับ ก็เข้ามาก็จะเห็นว่ามีการปูพื้นกระเบื้องยางลายไม้นะครับ ซึ่งก็จะมีการปูพรมทับอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะได้เห็นการแบ่งสัดส่วน space ของเฟอร์นิเจอร์นะครับให้ดูเป็นสัดส่วนยิ่งขึ้น ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้วางทีวีนะครับ แต่ไม่ได้เอาวางทีวีนะครับ เพราะว่าคอนโดเดี๋ยวนี้เขาติดผนังกัน ส่วนตู้วางนี่ก็คือเอาไว้วางอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะใช้กับทีวีหรือว่าอุปกรณ์ตั้งโชว์ก็ได้ครับ พรมนี่ก็ประมาณ สองพัน เองนะครับ เอาไว้แบบกำหนดพื้นที่การใช้สอยของส่วนนั่งเล่นให้ชัดเจนและเป็นสัดส่วนยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับนี่ก็จะเป็นโซฟา daybed พร้อมที่นอน สอง ชิ้น ราคารวมแล้วก็ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ ซึ่งโซฟานี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียงนอนได้ด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้สามลิ้นชักนะครับ เป็นไม้สนขนาด หกสิบสองคูณเจ็ดสิบ เซนติเมตร อ่า บางอันผมก็จะบอกรายละเอียดไว้ให้ด้วยนะครับ บางอันก็ไม่ได้บอกแล้วเพื่อนๆก็ลองดูเอานะครับ มีการใช้ผนังหลังที่นั่งโซฟานี้อย่างเต็มที่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงผนังนี้ก็มีการใช้พื้นที่อย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ มีของกระจุกกระจิกเต็มไปหมด ดูรกนะครับ แต่ก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ครับผมเดี๋ยวเราเดินมาดูที่ส่วนครัวกันต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นตู้ตั้งพื้นพร้อมบานตู้และลิ้นชักนะครับ จะเห็นว่ามีการใช้พื้นที่อย่างเต็มที่เลยนะครับ มีการวางชั้นวางของเพียบเลย เอาละครับนี่ก็เป็นการแต่งคอนโดในงบประมาณประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับซึ่งจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หลักนะครับ